คนที่เป็นเบาหวานอะส่วนใหญ่ ตามมามักจะเป็นโรคไตเพราะอะไรเพราะว่าความหวานความน้ำตาลที่อยู่ในตกค้างในหลอดเลือดทำให้เซลล์และหลอดเลือดเสื่อม ไตก็เป็นเซลล์และหลอดเลือดเช่นเดียวกันแล้วพอความหวานในร่างกายทำให้หลอดเลือดของเรามีปัญหามันก็เลยทำให้การกรองเลือดแย่ลงทำให้ไตทำงานหนักขึ้น ก็เลยกลายเป็นโรคไตเสื่อมตามมาคนที่เป็นเบาหวานจะขึ้นตาตาบอดนะหลอดเลือดของเรามีการอุดตันคนที่เป็นโรคไตเป็นแผลที่เท้าแล้วหายยากมันไกลหัวใจเลือดเก่ากลับไม่ได้เลือดใหม่ไม่ไปอุดตันสังเกตแผลคนไข้ที่เป็นเบาหวานมันจะแฉะแฉะมันจะไม่แห้งสักทีไอ้ไม่แห้งสักทีเนี่ยคือความหวานที่มันตกค้างในทางศาสตร์แพทย์แผนจีนจะมองว่าหมามาอ่อนแอละหมาไม่สามารถจัดการพลังงานได้ไม่สามารถแปรเปลี่ยนพลังงานไปเป็นอะไรได้เลยมันก็เลยตกค้างในหลอดเลือดอ่ะมันดูดมันแบบมันแปรเปลี่ยนไม่ได้อ่ะมันก็เลยตกค้างในหลอดเลือดการไหลของหลอดเลือดก็เลยแย่ลงหมอจะชอบเปรียบเทียบน้ำเปล่ากับน้ำเชื่อม ความลง ไอ้กระบอกที่เป็นน้ำเชื่อมเนี่ยมันจะหนืดนะเพราะฉะนั้นเลือดที่มีแต่น้ำตาลเนี่ยมันจะหนืดแล้วมันก็จะไหล ยาก ทำให้เซลล์ระหว่างทางเนี่ยเสื่อมไปได้มากเพราะการแปรเปลี่ยนแลกเปลี่ยนออกซิเจนระหว่างเซลล์แย่ลง แนะนำให้คนไข้เบาหวานทานชาบักวีได้ไม่ว่าเราจะเป็นถึงไตหรือเป็นหรือยังไม่เป็นถึงไตสามารถทานได้ คนที่เป็นเบาหวานยังไม่ทานลงไตทานได้หลังอาหารทุกมื้อ